สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ช่องเกษตรอินทรีย์ แบบพอเพียงนะครับ พาท่านผู้ชมมาปลูกข้าวโพดสีม่วงนะครับ มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมีโภชนาการสูงนะครับ การปลูกนะครับข้าวโพดใส่กระถางนะครับ เราใช้กระถางนะครับ ใช้กระถางเบอร์ใหญ่นะครับ 14 17 นิ้วขออภัยนะครับ 17 นิ้ว 16 17 นิ้วนะครับ หรือใครมีใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ เราก็มีเมล็ดพันธุ์เตรียมไว้เลยนะครับ เราผสมดินปลูกท่านผู้ชมครับ ดินปลูกเรา หน้าดิน1ส่วนนะครับ แกลบดำ1ส่วน ปุ๋ยหมัก1ส่วนนะครับ แกลบดำเราต้อง ทำให้ หายจากความเป็นกรดก่อนนะครับ เราต้องไปหมักหรือไป เติมน้ำหมักน้ำไว้ก่อน แล้วก็ล้าง 2-3 คืนนะครับ เรามาผสม3อย่างนะครับ ดินจะร่วนซุยอย่างดีเลยท่านผู้ชมครับ เราก็ทำการปลูกเลยนะครับ3เมล็ดนะครับเผื่อจะไม่งอกนะครับ พอเราปลูกเรียบร้อยเราก็รดน้ำไว้ในที่แจ้งท่านผู้ชมครับ7วันผ่านไปเขาก็จะได้สวยงามแบบนี้ ช่วงนี้ยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยก็ไม่ยากนะครับ15วันเราก็ถอนนะครับท่านผู้ชม ถอนต้นที่ไม่แข็งแรงออกนะครับ ให้เหลือ1ต้นก็พอนะครับ อย่าเสียดายนะครับท่านผู้ชมนะครับ อย่าเสียดายนะครับ ถอนเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยได้นะครับช่วงนี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ทุก7วันนะครับเราต้องรดราดปุ๋ยนะครับ ทุก7วัน 20 วันผ่านไปนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ EM นะครับ เราก็ใช้1แก้วนะครับ ตัวน้ำ10 ลิตรนะครับท่านผู้ชมครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ EM นะครับ หรือจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ2อย่างนะครับใส่นะครับ2หรือ3อย่างได้นะครับผสม นี่คือเวลาผ่านไป 50 วันนะครับ เขาก็จะได้ผลผลิตแบบนี้เลยนะครับผ่านไป60 วันเขาก็จะสามารถไป ทำประกอบอาหารรับประทานได้แล้วนะครับ ดูผลงานนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทำตามได้นะครับ มีเนื้อที่เล็กๆก็สามารถทำได้ท่านผู้ชม ข้างบ้านหลังบ้านสามารถทำได้ทุกท่านเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือวิธีทำปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ก็ได้ รับประทานแบบปลอดภัยแบบปลอดสารพิษท่านผู้ชมครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับ ให้ทุกท่านนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เพื่อจะทำคลิปดีๆต่อไป นะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ